ขับรถเที่ยว บางทีก็คุยกับปลาบ้าง มามามาเขาขึ้นมาได้กินนะเว้ยอยู่ข้างล่างไม่ได้กินมามามา เล่นก็ห่านบ้าง ไปไป คุยก็ฝ่ายบ้าง <laughs> บางวันก็นั่งเป็นเพื่อนต้นไม้บ้าง ว่างๆก็หยิบตำรามาอ่านบ้าง มันก็ได้ความสุขสิเฮ้ย สุขจากอะไรก็สุขจากที่เรามีกิน มีอยู่มีใช้ และก็มีอากาศดีๆให้หายใจ
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King.
แต่จริงๆความสุขไม่ได้อยู่ที่เงินหรอก พอทำเข้าจริงๆ ความสุขอยู่ที่อย่างอื่น เหมือนที่ผู้ใหญ่ทำอยู่ทุกวันเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็เดินไปสอนเขาทำปุ๋ย เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็เดินไปสอนเขาปลูกต้นไม้เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดินไปสอนเขาเผาถ่าน ถามว่าเอ๊ะทำแบบนี้มันได้ตังค์เปล่าเงินไม่ใช่พื้นฐานนะเพราะเงินของมายาแต่ข้าวปลาสิของจริงแต่ไอ้สิ่งที่ทำและความสุขมันมากกว่าสตังค์อีกมันเจอความสุขก่อนที่จะเจอตังค์เลยซ้ำ ดินนี่ผสมแล้ว มีแกลบมีปุ๋ยหมัก มีดินนะ มันสองขีด ผักโซดา พริกโซดาสามสามศูนย์เก้าชื่อ เศรษฐกิจพอเพียงจริงๆมันมีคำง่ายๆนิดเดียว อยากรวยก็ให้รู้จักพอ แค่พอก็รวยแล้ว แต่เวลาจะพอต้องมีคำว่าดีเติมไปด้วยนะต้องพอดี ถ้าพอเฉยๆก็ไม่สำเร็จต้องพอด้วยดีด้วยคือคำว่าพอดี เราได้ให้ ได้แบ่งปัน เรามีเพื่อนแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว